ปัญหาสุขภาพคือสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณมีอาการปวดหลัง ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดสะโพกลงขา เส้นยึด เส้นตึง เอ็นยึด ไหล่ติด กระดูกทับเส้น มือชา ขาชา แขนขาอ่อนแรง เหน็บชาง่าย ปัญหาที่ดูเหมือนเล็กน้อย ไม่ควรปล่อยไว้ให้สายเกินแก้ เราขอแนะนำตัวช่วยที่ดีที่สุดตอบโจทย์มาก กับทุกปัญหาการปวดและชา นี่เลย ยาแผนโบราณน้ำมันนวดพญาดำที่อัดแน่นไปด้วยหญ้าเอ็นยืด เถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อน ขมิ้นอ้อย น้ำมันมะพร้าว ว่านไพลดำ สารสกัดเมล็ดลำไย โคกกระออม พิมเสน เกล็ดสาระแหน่ และทองพันชั่ง ง่ายๆ แค่ทาบริเวณที่ปวดเมื่อย น้ำมันนวดพญาดำ ออกฤทธิ์เย็น ซึมลึกซึมเร็ว เข้าสู่ผิวคลายปวดตั้งแต่ครั้งแรก รู้สึกผ่อนคลายหลับสบายจนคุณสัมผัสได้ บอกลายาแก้ปวดและการผ่าตัดไปได้เลย นอกจากนี้น้ำมันนวดพญาดำช่วยลดอาการแพ้จากแมลงสัตว์กัดต่อยได้เป็นอย่างดี ทาเพื่อลดอาการปวดข้อเข่า ปวดรูมาตอยด์จากภาวะเข่าเสื่อม ลดอาการชาตามแขนขา ข้อเข่า สลายพังผืด บรรเทาและลดอาการกระดูกทับเส้น นิ้วล็อก ไหล่ติด เคล็ดขัดยอกได้เป็นอย่างดี สินค้าดีมีคุณภาพด้วยรีวิวจากลูกค้ามากมาย น้ำมันนวดพญาดำมีโปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุกจาก 590 บาท เหลือเพียง 390 บาท ส่งฟรีปลายทาง 2 กระปุกจาก 1,180 บาท เหลือเพียง 750 บาท ส่งฟรีปลายทาง 3 กระปุกจาก 1,770 บาท เหลือเพียง 1,000 บาท ส่งฟรีปลายทาง 5 กระปุกจาก 2,950 บาท เหลือเพียง 1,500 บาท ส่งฟรีปลายทาง มองหาตัวช่วยเรื่องคลายปวดเมื่อย ให้น้ำมันนวดพญาดำดูแลคุณนะคะ